ฉันเป็นของคุณคนเดียวเท่านั้นโดยกัลย์กวี บทที่เจ็ด แม้ตั้งใจจะอยู่เป็นโสดอุทิศตัวทำงานเพื่อวงพิมานแต่เทิดพงษ์เป็นผู้ชายมีเลือดเนื้อมีความต้องการเหมือนคนปกติทั่วไป เขาเลือกใช้บริการพวกมืออาชีพเพื่อเลี่ยงความผูกพันทางอารมณ์หรือในบางช่วงก็มีความสัมพันธ์แบบไม่ผูกมัดกับคนที่ความต้องการตรงกันบ้างเป็นระยะ เมื่อประมาณครึ่งปีที่ผ่านมาเขาออกไปดินเนอร์กับม่ายสาวนักธุรกิจที่รู้จักกันเพราะเรื่องงาน ภารดีเป็นสาววัยปลายสามสิบที่สวยหยาดเยิ้ม เธอมีท่าทางสนใจเขามาตั้งแต่แรกเจอ คืนหนึ่งหลังนั่งดื่มกันในบาร์เธอสารภาพว่าแพ้ทางผู้ชายรูปร่างหน้าตาแบบเขา ฉันเอียนพวกหนุ่มหน้าใสลุคเกาหลีตัวผอมบาง เห็นแล้วเฉยมาก ผู้ชายน่ะต้องแบบนี้ เธอกวาดตามองเขาด้วยดวงตาเยิ้มเพราะแอลกอฮอล์ สูงใหญ่บึกบึนผิวเข้มเข้ม ฉันอยากรู้ว่าหน้าคุณน่ะจะนิ่งแบบนี้ไหมตอนคุณถึง มือขาวเรียวลูบไล้สันกรามแกร่งไปด้วยตอนที่พูด ฉันอยากรู้ว่ามันจะเป็นยังไง ตอนที่เนื้อตัวเราแนบชิดกัน แบบ ไม่มีอะไรมากั้น มือนั้นลูบลงมาที่แผ่นอกนูนแน่นด้วยกล้ามและล่วงเลยลงมาถึงหน้าท้องเป็นลอนแข็ง ฉันชอบริมฝีปากคุณ ฉันจูบคุณได้ไหม พูดยังไม่ทันจบดีริมฝีปากที่เคลือบลิปสติกราคาแพงก็เขย่งขึ้นมาจูบเขาอย่างหวังผล ม่ายสาวมีทักษะดีเยี่ยมจึงทำให้เขามีอารมณ์ร่วมด้วยไม่ยาก แต่เขาต้องการความมั่นใจในความสัมพันธ์ครั้งนี้ คุณจริงจังแค่ไหน เขาถามทันทีที่ริมฝีปากแยกจากกัน ตอนนั้นทั้งสองคนยืนอิงแอบกันอยู่ในมุมมืดของบาร์ที่ชั้นดาดฟ้าโรงแรมหรู ก็แค่สนุกกันแบบไม่ผูกมัด เจอคนใหม่ก็บอกลากันได้ ฉันแฟร์อยู่แล้ว คราวนี้มือของเธอลูบไล้เป้าหมาย และได้รู้ว่าเขาเองก็พร้อมสำหรับค่ำคืนนี้แล้ว หลังจากครั้งแรกในห้องพักที่โรงแรมนั้น ทั้งสองคนก็มีนัดกันเป็นระยะแล้วแต่ช่วงเวลาที่ว่างตรงกันส่วนใหญ่เขาจะไปที่ห้องพักในคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งของเธอแต่ไม่เคยค้างคืนเลยสักครั้ง แต่คืนนี้หลังมื้อค่ำเธอเลือกขึ้นรถมากับเขา ฉันนึกภาพคุณขับรถแบบอื่นไม่ออกเลย ดวงตาเธอวาววับตอนที่ตบกระโปรงหน้ารถกระบะสี่ประตูรุ่นท็อปราคาล้านต้นๆของเขา ฉันอยากรู้ ว่ามันจะแรงสักแค่ไหน เขาหัวเราะหึ่ๆพลางผายมือเชื้อเชิญเธอขึ้นรถเพื่อไปพิสูจน์ ฉันเพิ่งซื้อคอนโดใหม่ ภารดีบอกทางระหว่างที่มือไม้ก่อกวนร่างกายเขาไปด้วย ยิ่งใกล้จุดหมายปลายทางคิ้วเข้มของเขายิ่งขมวด แต่เขาตัดสินใจเงียบไว้เพื่อรอฟังเหตุผลของเธอ เธอหันมายิ้มแบบลึกลับตอนที่เขาขับรถเข้าไปในลานจอดคอนโดมิเนียมที่เขาพัก ห้องคุณหรือห้องฉัน
ห้องคุณ
เพราะเขายังไม่เคยให้ผู้หญิงที่ไหนนอกจากแม่บ้านที่บริษัทเข้าไปในพื้นที่ส่วนตัวมาก่อน เขาเอื้อมมือเข้าไปในช่องเก็บของหน้ารถหยิบถุงยางอนามัยที่เพิ่งซื้อไว้หนึ่งกล่องใหญ่ออกมา สิบชิ้น ไม้สาวพูดขึ้นลอยๆ พรุ่งนี้วันหยุดนี่เนาะ อยู่ใกล้กันแบบนี้ คุณก็ไม่ต้องรีบกลับแล้ว เขาเพียงแค่ยิ้มไม่พูดอะไรแต่ตั้งใจว่าจะกลับมานอนค้างคืนที่ห้องตัวเอง พักเดียวทั้งสองคนก็ออกจากรถเดินเคียงกันเข้าไปในอาคาร ก่อนหน้านี้สามชั่วโมง วรมนนั่งหลังตรงอยู่หลังพวงมาลัยรถ เอ็ม จี สีมารีนาบลูวิ่งด้วยความเร็วราว แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงอยู่เลนซ้ายสุดในเส้นทางมอเตอร์เวย์ นี่เป็นครั้งแรกที่เธอขับรถไกลขนาดนี้ ไปในที่ที่ไม่เคยไปมาก่อน นั่นก็คือคอนโดมิเนียมของเทิดพงษ์ ทั้งอยากอวดเขาว่าเธอขับรถได้แล้วและคิดถึงจนทนไม่ไหว เหมือนจะนานเป็นชาติแล้วที่เขาไม่ได้กลับบ้านไปหาเธอ โชคดีที่สมัยนี้มี จี พี เอส ช่วยนำทาง แค่ปักหมุดไปที่คอนโดมิเนียมของเขาแล้วขับรถตามเสียงบอกทางไม่ต้องเสียสมาธิดูแผนที่เอง รถขาเข้าเมืองในเย็นวันศุกร์บางเบากว่ารถขาออกใช้เวลาแค่ชั่วโมงกว่าๆเธอก็เดินทางมาถึงที่พักของเขา เธอขับรถเข้าไปจอดในลานได้อย่างสะดวกเพราะรถมีสติ๊กเกอร์ของโครงการที่เทิดพงษ์ติดไว้ให้เรียบร้อยแล้ว แม้จะรู้หมายเลขห้องแต่ปัญหาคือเธอไม่มีคีย์การ์ดเลยต้องหอบหิ้วอาหารที่ทำมาฝากเขามานั่งรออยู่ที่ล็อบบี้ หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาทำท่าจะโทรหาเขาแต่แล้วก็เปลี่ยนใจ เธออยากให้เขาแปลกใจที่เธอเดินทางมาที่นี่เองได้ นั่งรอนานเบาะนุ่มแอร์เย็นเลยเคลิ้มไป มาสะดุ้งตื่นเมื่อได้ยินเสียงคุ้นหูเรียก
น้องวุ้นมาได้ยังไง
คุณอา เธอลุกพรวดขึ้นแล้วพบภาพที่ทำให้ชะงัก คุณอาของเธอไม่ได้มาคนเดียวแต่มีผู้หญิงที่สวยมากๆคนหนึ่งกอดแขนเขาไว้แน่น วรมนยกมือไหว้ทั้งคุณอาและผู้หญิงคนนั้นแล้วก็ยืนนิ่งเพราะไม่รู้จะทำยังไงต่อไป ใครเอ่ย ผู้หญิงสวยจัดปลายตามองเธอแล้วหันไปมองเทิดพงษ์
หลานผมเองน้องวุ้น
สวัสดีจ้า ได้ยินคำทักทายแบบนั้นเธอเลยยกมือไหว้คนสวยอีกรอบจากนั้นก็ยืนกัดปากก้มหน้านิ่งอยากจะหายตัวไปจากตรงนี้ก่อนที่น้ำตาจะไหลออกมา มืดขนาดนี้แล้วควงแขนกันเข้าที่พักมาแบบนี้คิดได้อย่างเดียวเท่านั้น นี่เองสาเหตุที่คุณอาหายไปไม่ยอมกลับไปบ้านสวน
คุณพาผมว่า
เสียงทุ้มพูดเบาๆยังไม่ทันจบคำเสียงหวานก็พูดแทรกขึ้น ฉันเข้าใจค่ะ ไม่เป็นไร เราอยู่ใกล้กันแค่นี้ คุณเทิดคุยกับหลานก่อนเถอะค่ะ แต่ว่า ฉันนอนดึกนะคะ บอกไว้ก่อนเผื่อคุณเสร็จธุระเร็ว วรมนแอบเหลือบตาขึ้นมองเห็นมือเรียวขาวที่ทำเล็บไว้สวยงามลูบเบาๆที่อกของเทิดพงษ์ ดวงตาที่แต่งไว้คมเฉียวปลายมามองเธอยกยิ้มมุมปากนิดหนึ่งก่อนจะเดินนวยนาดเข้าไปด้านใน วุ้นขอโทษค่ะ เธอเงยหน้าขึ้นบอกกับเขากัดปากไว้แน่นเพราะจวนเจียนจะร้องไห้ออกมาอยู่แล้ว
ขึ้นไปข้างบนกันก่อน
เขาบอกเสียงขรึม สาวน้อยก้มหยิบถุงผ้าที่มีกล่องอาหารแล้วเดินตัวลีบตามผู้ปกครองขึ้นห้อง ตลอดทางเจ้าของห้องไม่พูดอะไรสักคำทำเอาเธอใจฝ่ออยากจะวิ่งหนีออกไปขึ้นรถแล้วขับกลับบ้านซิเดี๋ยวนี้ จนเดินหงอยๆตามเขาเข้าห้องไปนั่นแหละเสียงทุ้มจึงได้ถามขึ้น
น้องวุ้นมายังไง
วุ้นขับรถมาเองค่ะเทิดพงษ์หลับตาถอนหายใจออกมาก่อนจะพูดเสียงนุ่มนวล
เก่งมากค่ะเก่งมากที่มาได้จนถึงที่นี่แต่รู้ไหมว่าอาใจหายมาก แค่นึกย้อนไปว่าวุ้นต้องขับผ่านเส้นทางไหนมาบ้างอดห่วงไม่ได้จริงๆ
วุ้นขอโทษค่ะเธอเงยหน้ามองเขาด้วยสายตาวิงวอนคุณอาอย่าโกรธวุ้นเลยนะคะ วุ้นแค่ <laughs> แล้วน้ำตาก็ร่วงพรูลงมาแบบควบคุมไม่ได้
น้องวุ้น
ร่างสูงใหญ่ขยับเข้ามาใกล้ใช้มือใหญ่ลูบหัวเบาๆ
ไม่เอา ไม่ร้องไห้ อาไม่ได้ว่าอะไรแค่เป็นห่วง ใจกล้าจริงๆนะเรา
นางเกรงมาตลอดทางเลยค่ะ เธอสารภาพ
แต่ก็มาถึงอย่างปลอดภัยเก่งมาก
เขาโอบบ่าเธอเบาๆดึงให้นั่งลงบนชุดรับแขก
วันนี้มาหาอาถึงนี่มีอะไรหรือเปล่า หรือแค่อยากบอกให้อารู้ว่าขับรถเก่งแล้ว
วุ้นเอาของกินมาให้ค่ะเธอเลือกตอบแค่นั้นไม่กล้าบอกว่าคิดถึงและอยากเห็นหน้าเขามากแค่ไหน
ไหนเอามาดูซิมีอะไรมาฝาก
วุ้นทำสุกี้โรมาฝากค่ะมีน้ำซุปด้วย เห็นว่าเป็นมื้อเย็นเลยเลือกทำอาหารเบาๆกินเลยไหมคะ
หน้าตาเป็นยังไงสุกี้โรที่ว่าเนี่ยอายังไม่เคยกินเลย
วุ้นเอาไปอุ่นให้ก่อนนะคะเธอรีบลุกขึ้นนำอาหารออกจากกล่องจัดการอุ่นในไมโครเวฟแล้วจัดวางไว้บนโต๊ะ เสร็จแล้วค่ะเชิญรับประทานเธอผายมือเชื้อเชิญราวกับบริกรมืออาชีพ
อร่อย ไหนเล่าให้อาฟังซิว่าเมนูนี้มันทำยังไง
เทิดพงษ์ถามหลังจากกินไปหลายคำ วุ้นเอาผักกาดขาวเอาส่วนที่ใบนิ่มๆไปจุ่มน้ำเดือดให้มันพอนิ่มอะค่ะ แล้วก็แช่น้ำเย็นแป๊บหนึ่งเอาขึ้นวางให้สะเด็ดน้ำ ตอนห่อก็วางแผ่เอาหมูบดปรุงรสวางแบนๆใส่ข้าวโพดอ่อนขึ้นช่ายไว้ข้างในแล้วก็ม้วนม้วนแล้วเอาไปนึ่งจนสุกค่ะ
เหมือนจะมีกุ้งด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะบางชิ้นวุ้นใช้กุ้งแทนหมู อร่อยไหมคะคุณอา
อร่อยมาก
เขาบอกตอนที่คีบอาหารชิ้นที่นับไม่ถ้วนเข้าปาก
อ้าวไม่กินเหรอคะมานั่งมองอาตาแป๋ว
กินค่ะกินเธอกินไปยิ้มหน้าบานไปด้วยดีใจที่สุดที่เขากินอาหารของเธออย่างเอร็ดอร่อย พักเดียวอาหารที่เตรียมมาก็หมดเกลี้ยงวรมนลุกขึ้นรวบรวมภาชนะเก็บกลับลงถุงผ้า
ไม่ล้างก่อนเหรอ
เจ้าของห้องถาม ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวไปล้างที่บ้านได้
กว่าจะกลับไปถึงก็บูดหมดพอดี
ตอนนี้ดึกแล้วรถไม่ติดแค่ชั่วโมงเดียวก็ถึงบ้านแล้วค่ะ
เอาไปล้างหรือไม่ก็แช่ไว้ก่อนเถอะเพราะคืนนี้อาคงให้วุ้นขับรถกลับบ้านไม่ได้หรอก
ฮึเธออุทานเงยหน้ามองเขาตาโตคุณอาจะให้วุ้นนอนที่นี่เหรอคะ ฝืนทำหน้าแปลกใจทั้งที่ข้างในลิงโลด การนอนค้างที่นี่ก็เท่ากับได้อยู่กับชายในฝันมากขึ้นเป็นใครก็ดีใจทั้งนั้น
งั้นสิ อาจะปล่อยให้น้องวุ้นขับรถกลับคนเดียวตอนดึกๆแบบนี้ได้ยังไง
แต่ วุ้นไม่มีเสื้อผ้ามาเปลี่ยนเลยนะคะ เธอช้อนตามองเขาด้วยใบหน้าใสซื่อเก็บมุมปากที่คอยแต่จะแย้มออกด้วยความดีใจไว้จนมิด
ใส่เสื้อผ้าอาไปก่อน แล้วพรุ่งนี้ก็ใส่ชุดนี้ซ้ำแป๊บเดียวตอนอยู่ในรถไม่เป็นไรหรอก แต่ถ้าอยากซักมีเครื่องซักเครื่องอบผ้าอยู่ตรงนู้น
เขาชี้มือไปตรงส่วนที่กั้นแยกกับห้องครัวและอยู่ติดระเบียง
วุ้นเข้าไปเลือกเสื้อที่ตู้อาได้เลยในลิ้นชักมีผ้าเช็ดตัวที่ซักสะอาด แล้วก็อาบน้ำซะเดี๋ยวอากลับมานะ
เขาบอกแล้วเดินออกจากห้องพักไป วรมนมองตามตาละห้อย กลัวเหลือเกินว่าเขาจะออกไปหาผู้หญิงคนนั้นอีก เธออุตส่าห์ขับรถมาถึงที่นี่เพื่อจะได้เห็นหน้า ได้นำอาหารที่ตั้งใจทำมาให้เขา สมดังความตั้งใจแล้วก็จริง แต่คนเราก็มักจะเป็นแบบนี้ ได้คืบจะเอาศอก เมื่อมีโอกาสได้อยู่กับเขาสองต่อสองในห้องพัก เธอจึงอยากใช้เวลาทุกนาทีร่วมกับเขา สาวน้อยเดินหงอยๆไปเลือกเสื้อยืดตัวเก่าที่เนื้อหนา และกางเกงขาสั้นผูกเชือก หยิบผ้าเช็ดตัวจากในลิ้นชักในตู้ แล้วเดินเข้าไปอาบน้ำสระผมจนหอมกรุ่น เดินออกมาแต่งตัวเรียบร้อย ค้นลิ้นชักจนทั่ว แล้วจึงพบว่าห้องนี้ไม่มีที่เป่าผม สาวน้อยลงนั่งกับพื้น หลังพิงเตียงใหญ่ในห้องนอน ใช้ผ้าซับผมแล้วจึงใช้มือสางพอให้เป็นทรง หวังว่าเช้าพรุ่งนี้ผมจะไม่ชี้ฟูมากนัก เธอเปลี่ยนไปนั่งกอดเข่า เอาคางเกยลงไปด้วยความท้อใจ อะไรอะไรไม่เป็นดังหวังเลย เทิดพงษ์ออกจากห้องไปนานแล้ว ป่านนี้เขาอาจจะกลับไปหาแฟนสาวคนสวยแล้ว ส่วนเธอนั้นจะต้องตื่นนอนขึ้นมาในเช้าวันพรุ่งนี้ ด้วยสภาพผมชี้ฟู เพราะสระแล้วไม่ได้ไดร์ คงไม่มีทางเทียบกับแฟนของคุณอาได้แน่ๆ คิดแล้วอยากจะร้องไห้ เสียงเคาะประตูดังขึ้นทำให้วรมนสะดุ้ง ยังไม่ทันจะเอาผ้าห่อผม เพื่อซ่อนสภาพเปียกและยุ่งเหยิง ก็ได้ยินเสียงทุ้มถามมา
เอ่อเข้าไปได้ไหม
เชิญค่ะคุณอา เธอร้องบอก เขาเดินเข้ามายื่นถุงกระดาษใบใหญ่ให้ อะไรคะ
แถวนี้มีแค่แบบนี้ใช้ไปก่อน
หญิงสาวรับถุงมาแล้วเปิดออก ของในนั้นทำเธอตาโต ขอบคุณค่ะคุณอา เธอเปิดกล่องแล้วหยิบไดร์เป่าผมสีชมพูหวานอันเล็กออกมามอง แล้วยิ้มกว้าง น่ารักจัง
มันเหมาะกับน้องวุ้น แต่อาไม่แน่ใจว่าลมมันจะแรงพอไหม มีปลั๊กอยู่ตรงเคาน์เตอร์ในห้องน้ำ หรืออยากจะไปเป่าข้างนอกก็ได้นะ
เขาชี้มือไปตรงประตูห้องนอน วุ้นไปเป่าข้างนอกดีกว่าค่ะ คุณอาจะได้อาบน้ำ เมื่อเขาพยักหน้ารับ เธอจึงหอบข้าวของเดินออกไปนอกห้อง นั่งลงบนเก้าอี้รับแขก มองซ้ายมองขวา แล้วทำท่ากรีดร้องแบบไม่มีเสียง อยากจะลุกขึ้นเต้นระบำเสียด้วยซ้ำ จากนั้นก็ลงนั่งกอดกล่องไดร์เป่าผมไว้แน่น แม้จะมีช่วงเวลาอยู่ด้วยกันที่บ้านสวนไม่บ่อยนัก แต่เขาจำได้ว่าเธอต้องรายผมทุกครั้งหลังสระ เพื่อให้ผมอยากโศกเข้าทรงไม่ชี้ฟู เขาถึงกับลงไปข้างล่าง เพื่อไปหาซื้อไดร์เป่าผมมาให้เธอ เขาใจดีขนาดนี้ รู้ใจเธอขนาดนี้ จะให้เธอเลิกรักเขาได้ยังไงกัน กว่าเทิดพงษ์จะอาบน้ำเสร็จก็กินเวลานานนับชั่วโมงเพราะกว่าจะได้เข้าห้องน้ำเขาก็ต้องรับสายภารดีที่โทรมาหาทั้งที่เสียงฟังอ้อแอ้คล้ายคนเมาฝ่ายนั้นทั้งยั่วเย้าทั้งออดอ้อนจะให้เขาไปหาเธอที่ห้อง ไม่เช่นนั้นจะเป็นฝ่ายมาหาเขาเอง เขาต้องปลอบและล่อหลอกอยู่นานกว่าเธอจะยอมวางสายไป หนุ่มใหญ่เริ่มรู้สึกหนักใจเพราะม่ายสาวเริ่มรุกหนักขึ้นเรื่อยๆไม่เหมือนข้อตกลงก่อนเริ่มมีสัมพันธ์กัน แม้รู้ว่าการผูกพันกับภารดีอย่างจริงจังจนไปถึงการแต่งงานอาจเอื้อประโยชน์แก่เขาทั้งเรื่องฐานะและหน้าที่การงาน เขาสามารถออกจากร่มเงาของวงพิมานแล้วเติบโตเองได้อย่างมั่นคงด้วยซ้ำไป แต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องการเลย เขามีความสุขกับทุกสิ่งที่มีอยู่แล้วตอนนี้เพียงพอเท่านี้แล้วจริงๆห้องโถงเล็กๆยังเปิดไฟสว่างโทรทัศน์ยังเปิดทิ้งไว้แต่คนถือรีโมทหลับพับในท่าขดตัวนอนตะแคงบนเก้าอี้ยาวทั้งที่ยังถืออุปกรณ์เปลี่ยนช่องคามืออยู่นั่นแหละ เขายืนยิ้มมองเด็กในความดูแลอยู่ครู่หนึ่งด้วยความเอ็นดู จัดการปิดโทรทัศน์ปิดไฟดวงใหญ่เหลือไว้เพียงไฟดวงเล็กที่หัวเสา เดินไปแง้มประตูห้องนอนไว้แล้วกลับมาช้อนอุ้มเด็กสาวขึ้นกระชับอก พาเข้าไปวางลงบนเตียงใหญ่ในห้องนอนอย่างเบามือ คุณอาหา เสียงใสรำพึงเบาๆเขาชะงักจากท่าที่เตรียมยืดตัวขึ้นตัดสินใจทรุดตัวลงนั่งบนเตียงแล้วก้มลงไปฟังเสียงงึมงำของคนขี้เศร้า พ่อพ่อไม่ไม่นะไม่ไม่ ทำไมพ่อต้องตายด้วย ริมฝีปากสีชมพูส่งเสียงครวญท่าทางกระสับกระส่าย หัวใจของหนุ่มใหญ่อ่อนยวบสงสารจับใจเธอคงจะฝันร้ายเขาเลยทอดตัวลงนอนแล้วกอดร่างนิ่มไว้เต็มอ้อมแขน ลูบผมยาวๆเบามือแล้วพึมพำปลอบโยน เนิ่นนานกว่าคนในอ้อมกอดจะนอนนิ่งลมหายใจสม่ำเสมออีกครั้ง แอร์เย็นฉ่ำที่นอนนุ่มแน่นสบาย และการได้กอดใครสักคนไว้ในอ้อมแขนอย่างสนิทใจ ทำให้ร่างกายเขาผ่อนคลายลง หนังตาของเทิดพงษ์หนักอึ้ง เขาฝืนลืมตาตื่นต่อไปไม่ไหวแล้ว